จริงๆนะ เรื่องนี้เนี่ยชอบมากเลยน้องไป หมูทอด
อ๋อค่ะ
จริงๆนะ บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดถึงแต่เขาเอาไปโดยเราไม่ได้ไปคิดการอะไรหรอก
อืม
ไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยจำได้เรื่องผักชีไหม
ค่ะ
ผักชี คนญี่ปุ่นนิยมมากเลย ก่อนหน้านี้ มีไอ้พิซซ่าหน้าผักชี
อืม
ผักชีนี่ถึงขนาดคลั่งไคล้เลยนะ
ค่ะ
ล่าสุดร้านอาหารญี่ปุ่น นี่แล้วอยู่ในญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่เมืองไทย หมูตะโก
<chuckles>
หมูตะโก
ค่ะ
นี่พยายามจะออกสำเนียงอย่างนั้นนะ
หมูโทโตะ
หมูอะไรนะ
หมูโทโตะ
หมูตะกี้พูดผิด
ก็คือเขาจะพยายามอ่านทับศัพท์คำว่าหมูทอดนั่นแหละค่ะแต่เขาอาจจะพูดคำว่าทอดไม่ได้ก็เลยเป็นหมู
ญี่ปุ่นที่ไหนมาออกเสียงหมู
โทโตะ
มูโตโต เฮ้ยมูโตโต
ก็คือหมูทอด
หมูทอดเป็นยังไง
ค่ะ คือเพจวะเจแปนเนี่ยแชร์ภาพ account ของร้านอาหารในญี่ปุ่นแห่งหนึ่งชื่อว่าร้านมัตสึโนยะ
อืม
ออกเมนูใหม่ชื่อตรงกับภาษาไทยเลยว่าหมูทอดนะคะ
อืม
และในแผ่นพับโฆษณาของเขาอะค่ะบนภาพโฆษณาก็ใช้คำว่าหมูทอดเลย และเขาใช้ตัวอักษรคาตาคานะเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นที่ใช้สำหรับเขียนทับศัพท์ภาษาต่างประเทศอะทับศัพท์ไปเลยว่าหมูโทโตะก็คือเหมือนหมูทอดอะค่ะ
อืม อืม
ทางเพจเนี่ยระบุนะคะเพจนี้เขาบอกว่าในภาพโฆษณาเขาบอกเอาไว้ว่าใช้หมู3ชั้นมาทอดให้กรอบกินกับน้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวหวาน ก็ตั้งคำถามเลยตั้งข้อสังเกตหรือว่าหมู3ชั้นทอดกรอบจะเป็นพลังนุ่มนิ่มของไทยกันนะแล้วก็บอกว่าอยากจะให้คนญี่ปุ่นได้ลองหมูกรอบมันเด็ดเหมือนกัน
เอาหมูโทโตะกันหมูทอด เอาปรึกษาเจ๊จง ขณะเดียวกันนี้เนี่ยเขาใช้สามชั้นของเจ๊จงจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
หมูสามชั้นทอด
สามชั้นแล่บางๆแล้วทอดให้กรอบกินกับกระหล่ำปลี
อันนี้เขาทอดให้กรอบ
กระหล่ำปลีญี่ปุ่นเนี่ยมันจะกรอบมาก
ค่ะ
น้องไบรท์จิ้มน้ำจิ้ม คืออันนี้เนี่ย เราต้องมีทำเมนูนี้แล้วน้องไบรท์
อืม
โอ้โห
อยาก
ถ้าจะให้ดีนะ ข้าวญี่ปุ่นอาจจะไม่เข้า
อื
ข้าวเหนียวฮะ
อาจจะลองให้เขากินข้าวเหนียว
คือหมูทอดเนี่ยอร่อยที่สุดหมูกรอบเนี่ย ถ้าเป็นหมูกรอบต้องใส่เป็นน้ำหมูแดง
<laughs> อืม
แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้ากับไอ้น้ำซอสเปรี้ยวๆ
ค่ะ
มันจะเข้ามากเลยนะ
เป็นข้าวหมูกรอบ
แต่ถ้าหมูทอดเนี่ยมันจะเหมาะกับน้ำจิ้มแจ่วมาก
อืม
แล้วสามารถจะทำเอาข้าวเหนียวมาทำปั้นเป็นซูชิ แล้วโปะด้วยหมู มูโทโตะ มูโทโตะ แล้วก็จิ้มแจ่วครับ
เด็ด
softpower ไหม
ข้าวเหนียวหมูทอดอย่างเงี้ย
พลังนุ่มนิ่ม ที่พูดมาก็เพราะทีมงาน อยากกินมาก
เอาวันนี้ดีกว่าเอาวันนี้เลยค่ะ
ฮะ ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เอาวันนี้เลยกินกิน
ฮะ อยากกินไหม แล้วแน่นอนที่เขาเสนอแนะคือถ้าเกิดทางญี่ปุ่นได้มาถึง มัวก็บอก
หมูกรอบ
หมูกรอบ หมูกรอบนี่ยิ่งสุด
เขาบอกรับรองมันเด็ดเหมือนกันใช่ไหม
แล้วผมคิดว่าโนฮาวคุณจะทำปลาได้ดีขนาดไหนก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้าการทำหมูกรอบนี่โนฮาวของคนไทยนี่สุด หมูกรอบนี่ หนังนี่ขนาดหั่นนะ ได้ยินใช่ไหม
ความกรอบ มันกรอบนอกนุ่มในนะหมูกรอบเนี่ยค่ะ
มาไทยก็เจอหมูเถื่อนอ้าว เฮ้ย อะไร พูดถึงหมูเถื่อนนะ ท่านนายกพูดกับ DSI ไว้นานไหม
นานแล้วนะ ต้องมีความคืบหน้า
อาทิตย์เมื่อวานที่พูดกับตำรวจไซเบอร์ว่าไง
ท่านก็บอกให้30วันต้องมีความคืบหน้าชัดเจนซีเรียส
อ๋อครั้งนั้นไม่ได้กำหนดวันใช่ไหม
อันนี้ท่านนายกบอกเลย30วันซีเรียสค่ะ
ท่านผู้ชม พอสมควรนี่จริงๆยังมีอีกเยอะเลยพอไหมเนี่ยน้องไบรท์ รายการวันนี้สนับสนุนโดย ขนมปัง
ขนมปังโกเบรดอิ่มคุ้มเต็มคำค่ะวันนี้เป็นขนมปังไส้ถั่วแดงและขนมปังไส้มันม่วงนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นจาก10บาทเหลือ8บาทเฉพาะร้านค้าทั่วไปค่ะ
พอสมควร